สวัสดีจ้าทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับอุปกรณ์ข้างหน้า มาดูซิอุปกรณ์ข้างหน้านี่คืออะไร อุ้ยมืดมืดเปิดแสงเปิดแสงครับ อ่าโอเค อ่ะข้างหน้าคืออะไร สำหรับอุปกรณ์ข้างหน้านี่ เราก็จะใช้กับอุปกรณ์การต่อกล้องนะทุกคน นี่คืออะไร อย่างแรกเลยเนี่ย การที่เราจะเอากล้องเนี่ยมาใช้กับ คอมได้เนี่ย เราจะต้องมีตัวกลาง ตัวผ่านที่ชื่อว่า capture card ก่อนนะคุณ อ่า ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการซื้อมาละไอ้ capture card เนี่ย ราคาถูกๆเองราคาประมาณ สองสามร้อยบาทนะ ไอ้ตัวนี้ก็ซื้อจากจีนแหละ เป็นของจีนแหละ ปกติ capture card เขาจะใช้อะไร Elgato อะไรพวกนั้นใช่ปะตัวเจ็ดแปดพันอะไรพวกเนี้ย แต่อันเนี้ย ซื้อมาเว้ย ราคาแบบโคตรเป็นมิตรเลย ราคาสองร้อยบาท แล้วแล้วแล้วมันใช้ได้จริงได้ เอ้ยมันใช้จริงได้ด้วยเว้ย โคตรเจ๋งอ่ะ อ่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีอะ capture card อันที่สองเลย อุปกรณ์นี้ขาดไม่ได้ อุปกรณ์ตัวแปลง จาก เอช ดี เอ็ม ไอ นะทุกคนให้กลายเป็นสายที่ต่อเข้ากล้องได้ ซึ่งของผมซื้อมาแบบสองหัวนะ แบบหัวใหญ่กับหัวเล็ก โดยกล้องผมจะใช้หัวเล็กนะ โอเค อ่า ก็ เสร็จไป สุดท้ายขาดไม่ได้ ไม่ใช่สุดท้ายดิ ก็เกือบสุดท้ายแหละ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะทุกคน จะสั้นก็ได้ จะยาวก็ได้ แล้วแต่เลย โอเค และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กล้อง ใช่ มันคือกล้อง โดยกล้องที่ผมจะใช้ในวันนี้คือกล้อง Fuji x เอ ห้า เพราะว่าผมก็มีอยู่แล้วเนาะเอาโอเค มันก็จะมีอุปกรณ์เท่านี้แหละ ส่วนใหญ่หลักๆนะ ก็จะมีเท่านี้แหละ โอเค แต่ไอ้ส่วนนี้คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ คือ ส่วนนี้เนี่ย เขาเรียกว่า แคดดี้รู้เปล่าวะ มันเป็นแบตแหละ เออ ปกติเราเนี่ยจะใช้แบตเป็นก้อนเป็นก้อนใช่ไหม ซึ่งมันก็อาจจะหมดได้ใช่ปะล่ะ ถ้าเกิดว่าเราถ่ายคลิปนาน มันก็จะหมด แต่ตัวเนี้ยมันจะมาแก้ปัญหาโดยที่การเป็นจำลองเหมือนแบต แล้วก็เป็นหัว ชาร์จแบบนี้ แล้วก็ต่อเข้าตรงนี้ เห็นปะแล้วก็มาเข้าหัว ยู เอส บี ตรงนี้ แล้วเราก็ใช้ตัว อะแดปเตอร์ชาร์จไฟน่ะ ในการจ่ายไฟแทนนะ โอเค ซึ่งแบตมันก็จะไม่มีวันหมดแหละ นอกจากไฟจะดับ ถ้าไฟดับก็คือกล้องก็ดับ โอเค ประมาณนั้น โอเค เรามาลองต่อกันเลยนะ โอเค เดี๋ยว เริ่มก่อน ขั้นแรกเลยก็ capture card จากจีนเนาะ ก็แบบนึงนะ ต่อเข้าไปเลยจ้า เห็นไหม เสียบไปในช่อง ยู เอส บี เลย อุ้ย ติดอะดีทำไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดแป๊บนึง capture card ถอดได้ด้วย โอเค เสียบเสร็จแล้วก็ นะ อ่า สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบตูดมันต่อ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบตูด เอ่อ จึ๊บ โอเค เสียบได้แล้ว ตัวแปลงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นตัวเล็ก แป๊บนึงนะ ขอ ขออนุญาตเสียบแป๊บนึง จึ๊บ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  โอเค ขออภัยด้วยพอดีว่าถือมือเดียวนะ โอเค หลังจากเสียบเสร็จแล้วเนี่ย อ่า มันก็ได้ลักษณะประมาณนี้ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเสียบเข้ากล้องนะ เดี๋ยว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 ผมเปลี่ยนกล้องไปไปเป็นกล้องโทรศัพท์แป๊บนึง อ่าโอเค หลังจากที่เราไอ้นี่แล้วใช่ไหมมีเรามีกล้องแล้วใช่ไหมนี่นี่เรามีกล้องแล้ว เรามีตัวนี้แล้วตัวแปลงสายเรียบร้อย เราก็ทำการแกะกล้องครับปุ๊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 บเราก็ต้องไอ้นี่ก่อนนะ เราก็ต้องศึกษาก่อนว่ากล้องเราเนี่ย มันใช้ตัวหัวใหญ่หรือหัวเล็ก แต่ว่าผม ผมแบบขี้เกียจศึกษาผมก็เลยสั่งซื้อมาทั้งสองหัวเลยโอเค ก็เปิดมา ปุ๊บข้างๆกล้องจะเห็นนะ มันจะมีช่องเล็กๆอยู่ มันจะเขียนว่าอะไรนะแป๊บนึงยกยกขึ้นมาดูก่อนขออภัยนะ มันจะมีช่องเล็กๆที่เขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวสายบังปุ๊บปุ๊บ เนี่ย มันจะมีช่องเล็กๆอยู่ที่เขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหม ก็เอาหัวมาเทียบดูว่า ไอ สายที่เราใช้เนี่ย มันขนาดเท่าไหร่ ของผมมันก็จะเป็นตัวเล็กประมาณนี้นะ โอเค ก็เสียบให้มันตรงรูไปซะ ปึ๊บ พอเสียบเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ เราก็ลองเข้าแอป โอ บี เอส ดูแล้วกัน ใน โอ บี เอส เนี่ยเดี๋ยวลองสร้างซีนใหม่นะ สร้างซีนใหม่ปุ๊บ เราลองมาดูซีนสองเนี่ย เรากดบวกไปนะ กดบวกแล้วกดตรง ไอ้ Windows เอ้ย Video Capture Device หลังจากนั้นก็เลื่อนไปหา เห็นปะ ยู เอส บี Video โอเค เราก็กดโอเคไป นี่เห็นปะอุ้ย ภาพใหญ่จัง เอาย่อลงแบบนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำขอบ ให้มันตรงแบบ ตั้งขอบตั้งอะไรให้มันแบบพอดีนะ โอเค ประมาณนี้ก็ได้ อ่า โอเค จะเห็นว่ามันจะมีไอ้นี่ใช่ไหม จะเห็นว่ามันจะมีพวกขอบพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอ๋อ ลืมไปตัวนี้มี touch screen นะทุกคน ผมลืมไป ผมลืมปิด touch screen ไว้ อ่ะ จะเห็นว่ามันก็จะมีแบบขอบนี้นี้พวกนี้อยู่ใช่ไหม วิธีปิดก็ สำหรับกล้องฟูจินะ ก็กดปุ่ม display ไปเลย มันก็จะปิดไว้ อ่า วิธีการตั้งค่าแต่ละกล้องมันก็จะต่างกันไป ทุกคนก็ลองไปตั้งค่าดู อย่างเช่นกล้องฟูจิตัวเนี้ย ก็ไปปิดโหมด touch screen ของผมนะ จะไปปิดโหมด touch screen ปึ๊บ โอเค ไอ้ด้านข้างก็จะหายไปละ เห็นปะ ด้านข้างตรงเนี้ยที่มันเป็นปุ่ม touch screen ตรงเนี้ยก็จะหายไปละ แล้วพอกดปุ่ม display ปุ๊บ ผมตั้งค่าปุ่ม display ว่าถ้ากดปุ๊บทุกอย่างจะหายไปปุ๊บ อ่า เห็นปะ มันก็จะกลายเป็นหน้าจอที่เคลียร์ใสไม่มีอะไรละ เห็นปะ นี่ เห็นปะ เวลาขยับกล้องมันก็จะได้นะ เห็นปะ แป๊บนึงนะ ตั้ง ตั้งก่อน มัน auto focus เนี่ย โอ้โห แล้วแสงเข้าอย่าง อย่างแย่เลยอะ แป๊บนึงนะ อ่ะ ทำไมกล้อง อ๋อ ถูกละ กลับหัว อ่ะ กดใหม่ปุ๊บ Active ใหม่ อ่า เห็นละ อืม เห็นปะ ภาพก็จะขึ้นบน โอ บี เอส ละ อ่า หลังจากนี้เราก็ ทำการตั้งคงตั้งค่าถ่ายลงถ่ายรูปอะไรก็ว่าไปนะ ส่วนกล้องก็อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ ไอตอนนี้ใช้แบตใช่ไหม ใช้แบตอยู่ มัน อีกสักพักอ่ะ มันก็คงจะดับไปแหละ มันใช้ได้ประมาณ ไม่สิบก็ยี่สิบนาทีอะแบตอะ เดี๋ยว ผมจะใช้ตัวนี้แทนนะ ผมจะเปลี่ยนไปใช้ตัวนี้ โอเค หลังจากเราแกะสายเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะ เห็นปะ หัวกับท้ายมันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ไอเนี้ย ไอเนี้ยไปเสียบตรงนี้ จุ๊บที่มันแถมมาให้เป็นไอตัวนี้นะ โอเค เสียบแป๊บนึง โอเค พอเสียบแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาเสียบตรงหัวชาร์จตรงนี้นะ อืม วิธีเลือกหัวชาร์จเนี่ย ก็ควรจะเลือกแบบ เกิน ยี่สิบ วัตต์ขึ้นไปนะ ไม่ ไม่เชิงว่าเกิน ยี่สิบ วัตต์หรอก ก็คือแบบ ให้มันแบบพอกับขนาดของไฟ เอ้ย ของไฟกล้องอ่ะ ก็คือแบบถ้ากล้องมันแบบใช้ไฟสูงสุดเท่าไหร่อ่ะ ก็ให้แบบ เลือกไอ้ตัวนั้นนะ อย่างเช่นตัวนี้อ่ะ มันใช้ไฟสูงสุดน่าจะประมาณ ยี่สิบ วัตต์มั้ง ผมก็เลยซื้อแบบหัว ยี่สิบสอง วัตต์มานะ โอเค ก็ไม่ได้แพงมากอะไรหรอก ประมาณ ร้อยสองร้อยแหละ เอาโอเค แล้วก็เราก็เสียบไปนะทุกคน แล้วก็เสียบไป ปึ๊บ เสียบยัง โอเค เสียบแล้ว อ่า มันก็แน่นดีนะ โอเค มาดูตรงนี้ เห็นปะ กล้องอ่ะ ถ้าเป็นรุ่นที่มันสามารถใส่นี่ได้ สามารถใส่ตัวนี้ได้อ่ะ อ่า ถ้าเป็นกล้องที่สามารถใส่ตัวนี้ได้อ่ะ สังเกตดูนะ ตรงช่องแบตเตอรี่ของกล้องอ่ะ มันจะมีนี่อยู่ เป็นพลาสติกสี่เหลี่ยมๆประมาณเนี้ย หรือว่ารูไว้ให้สายออกนะ สายตัวนี้ออก โอเค ลองมาดูกัน กล้องเปิดปุ๊บ แบตออกมา โอเค นี่คือแบตดันสีเหลืองออก โอเค เหมือนเปลี่ยนแบตปกติเลย แล้วก็ดึงก้อนแบตออกมา อ่า โอเค นี่คือก้อนแบตของ Fuji เอ็กซ์ เอ ห้า นะ โอเค เสียบเข้าไป โอเค ถ้าเกิดว่าลงล็อก แสดงว่ามันเสียบได้ แล้วก็มาแกะพลาสติกตรงนี้ออก ดึง ดึงออกนะ มันจะแข็งหน่อยนึงอ่ะ ก็ดึงออก อ่ะ พอดึงออกมันก็จะหลุดนี่ประมาณนี้ แต่มันจะไม่หลุดหมดนะ มันจะหลุดแบบโผล่มาเป็นแค่นี้ โอเค มันจะไม่หลุดออกจากตัว body นะ โอเค แล้วเราก็ทำการปิด ลองปิดดู อ่ะ ลองปิดดู อ่ะ แล้วก็ล็อก เห็นปะ สายมันสามารถออกนี้ได้ เห็นปะ เออ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ หลังจากนั้นก็ ทำการประกอบกลับคืนกล้องเหมือนเดิม ลองเสียบปลั๊กก่อน ห้องก็รกมากเลยเนี่ย เสียบปลั๊ก อ่ะ จุ๊บ อืม โอเค อันนี้ เปิดกล้องได้ แต่จอไม่ขึ้นยังไม่ได้เสียบสายจ้ะ อ่ะ พอเสียบสายเสร็จปุ๊บ อ่ะ ภาพมาแล้วจ้า แหม โอเค มันก็จะ ใช้งานได้ตลอดเวลาเลย คือ แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าแบบใช้นานๆ มันก็จะร้อนเนาะ ก็ใช้แบบ ชั่วโมงสองชั่วโมง ไม่ก็ต้องแบบมีพัดลมเป่ามันหน่อย เพราะมันก็จะร้อนแหละ มัน อืม โอเคสำหรับการต่อ อ่ะมาอธิบายการต่ออีกรอบนึง เดี๋ยว อย่างแรกเลย เราจะต้องมี capture card นะ กล้อง กล้องส่วนใหญ่เนี่ย มันจะ บางรุ่นอ่ะ มันจะไม่แบบสามารถต่อ คืออธิบายก็คือมันจะมีกล้องบางรุ่นแหละ ที่ว่าแค่ต่อไอ้จากตรงเนี้ย โดยไม่ผ่าน capture card เข้าคอมอ่ะได้เลย เพราะว่าในตัวกล้องอ่ะมันมีแบบประมาณว่า capture card อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ แต่ว่าด้วยตัวของ เอ็กซ์ เอ ห้า เนี่ยมันไม่มี มันไม่สามารถต่อตรงได้ เราก็ต้องจำเป็นต้องใช้ไอ้ capture card ตรงเนี้ย ในการแปลงจากไฟล์ analog จากกล้องที่ส่งมาให้เป็นภาพวิดีโอประมาณนี้ อ่า แล้วก็ทำการซื้อมา ซึ่งตัวเนี้ยถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ได้แบบพันแปดสิบ พันแปดสิบ คุณภาพนะพันแปดสิบ แล้วก็สามสิบ frame rate ก็พอได้ แต่ว่าการใช้งานจริงๆแล้วมันรู้สึกหน่วง อ่ะ มันจะรู้สึกหน่วงหน่วงหน่อย แบบว่าปากอ่าลองดูลองดู ประมาณว่า อุ้ย แสงเยอะจัง ประมาณว่าปากอ่ะไม่ไม่ตรงนะ โอเค ประมาณว่าดูดูปากผมนะ ปากมันไม่ตรงกับเสียง ก็คือมันมัน delay หน่อยนึง โอเค อ่ะ แล้วเราก็มาดู เริ่มแรกมี capture card ต่อนะ โอเค หลังจากนั้นก็ เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าตัวแปลงตรงนี้ เข้าตัวแปลงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็กลายเป็นแบบตัวเล็กๆ แล้วก็ต่อเข้ากล้อง โอเค ประมาณนี้ ถามว่าทำไมภาพมันถึงกลับ เอ่อ เอ็กซ์ เอ ห้า มันแบบ อ่ะ สมมติว่าผมทำแบบ อ่ะ ให้ภาพมันตรงใช่ไหม ก็คือดึงขึ้นมานิดนึง เวลาผมเอาลงเนี้ย อ่ะ มันเห็นหน้าผมใช่ปะ มันจะติด มันติดแบบ face detection เอ้ย ปรับไป face detection อ่ะ คือมันจะขึ้นแบบกรอบเขียวๆใช่ไหมอ่ะ มันจะขึ้นกรอบเขียวๆ แต่พอเราเอาลงอ่ะ ให้มันเป็นโหมดแบบไม่ใช่เซลฟี่อ่ะ ปุ๊บ ภาพมันก็จะกลับหัวใช่ปะล่ะ อ่ะ ภาพตรงนี้ก็จะกลับหัว ไอ้ face detection อ่ะ ก็จะไม่ทำงานแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เป็นโหมดเซลฟี่นะ โอเค นี่คือทริคเล็กๆน้อยๆของกล้อง เอ็กซ์ เอ ห้า ที่ใช้ได้ ส่วน การปรับสีปรับอะไรก็เดี๋ยวถ้าอยากถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะมาสอนการปรับสีให้ ไม่ใช่ว่าปรับสีหรอก ปรับแบบ auto focus อะไรเงี้ย แบบว่าให้มันโฟกัสหน้าให้มันโฟกัสอะไรเงี้ย ก็ได้แบบ ถ้าเกิดว่าอยากได้นะ โอเคสำหรับการต่อก็มีมันนี่แหละ โอเค เซตเซตหนึ่งถามว่ามันรกไหมมันก็ มันก็มันก็รกอยู่นะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าจัดสายให้มันดีๆแล้วแล้วก็มันก็ไม่รกหรอก อ่า โอเคสำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดว่าอยากมีคำถามอะไรก็ ส่งเข้ามา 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 ส่งเข้ามาทุกคน ส่งเข้ามาใน YouTube ส่งเข้ามาในคอมเมนต์ โอเค ตึ๊ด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 แล้วก็ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอเค เราเรา test ทดสอบ delay ชุบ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 อ่ะนะชุบถ้าเกิดว่าแสงไม่พอกล้องมันจะกระตุกกระตุกประมาณนี้ เพราะว่ามัน เออก็นั่นแหละ